เอาละครับผมขอสนับสนุนช่องโดยนะครับผม ที บี เค นะครับผมก็เป็นเพจในเรื่องของการเติมเกม Summoner War นะครับผมสำหรับเกม Summoner War นะครับผมจะเป็นแพ็กเกจต่างๆนะครับผมที่ทาง Summoner War เขาจัดมาซึ่งราคาก็ค่อนข้างถูกเลย
เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoner War กันอีกเช่นเคยนะครับ ตอนนี้ฮะทุกคนเนื่องจากว่าผมมีคำถามจากทางบ้านแบบหนักหน่วงจัดๆนะครับเกี่ยวกับอินุนะครับผมทั้ง สาม ตัวของเอ่อคานอยนะครับผมว่าเอ้ยพี่อินุเนี่ยมันปั้นมามันคุ้มไหมมันคุ้มค่าการทำ rune หรือเปล่านะครับอยากจะให้มาลองใช้งานดูว่าเอ้ยในภายในเกมเนี่ยน้องใช้อะไรยังไงได้บ้างนะครับผม ก็ส่วนเรื่อง rune เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันนะครับผมเออดูดูเลยดีกว่าโอเคแล้วพวกทำไมนะผมแบมผมใส่เป็น rune ดาบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ artifact เป็นสาย เอ ที เค นะครับส่วนออฟรองก็เป็นออฟเกี่ยวกับ damage นั่นเองนะจ๊ะช่องที่หนึ่งก็หนักไปทาง เอ ที เค ช่องที่สามแล้วแต่เลยนะครับหนักไป crit rate นะครับแล้วก็ช่องที่ห้าหนักไปทาง เอ ที เค แล้วก็ crit rate นะครับส่วนช่องที่สองเป็น เอ ที เค นะครับให้มี เอ ที เค Flat มาด้วยนะช่องที่หกเป็น crit dam นะครับแล้วก็ให้มีค่า เอ ที เค แล้วก็ เอ ที เค Flat มาด้วยนะครับผมส่วนช่องที่หกเมื่อกี้ผมพูดช่องที่สี่ที่ช่องที่หกป่ะเออช่องที่สี่เอาพูดผิดนะครับผมแล้วก็ช่องที่หกให้เป็น เอ ที เค ออฟออฟหลักแล้วก็ให้มี เอ ที เค Flat มาด้วยนะฮะทำไมต้องมี เอ ที เค Flat ด้วยครับเพื่อที่จะรีด damage ให้มันหนักหน่วงนะครับผม อินุนะครับผมอินุเนี่ยจริงๆก็เป็นสายที่เรียกได้ว่าแทบจะทุกๆคนต้องทำแบบนี้นะครับผมคือหนึ่งครับ def ต้อง สองพันสี่ร้อยอ่ะส่วนตัวผมให้ประมาณ สองพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับอ่ะคือแบบลดหย่อนที่สุดแล้ว สองพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับก็ส่วนในเรื่องของค่า speed ครับให้อยู่ที่ rate ระหว่างประมาณ สี่สิบ บวกๆนะฮะค่าแม่นยำอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบห้า บวกขึ้นไปนะฮะแล้วก็ค่า crit rate นะครับถ้าทำได้นะครับแนะนำให้ ห้าสิบ บวก crit dam ก็แล้วแต่เท่าที่ rune ไหวนั่นแหละนะครับอันนี้ก็ rune ผมก็จะเป็นบ้านๆหน่อยครับ rune แล้วแต่เลยนะจะใส่เป็นอะไรก็ได้ rune มั่วก็ได้หรืออะไรก็ได้ครับเพื่อที่จะให้ status มันถึงนั่นเองนะครับผมนี่ผมก็ใส่ rune มั่วไปค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะก็นะครับส่วน artifact นะครับผมก็แนะนำเป็น artifact ออฟหลักคือ def เท่านั้นนะฮะส่วนออฟรองให้มันมีค่าที่มันเขียนว่าความเสียหายเพิ่มเติมตาม def นั่นเองอะไรประมาณนี้นะจ๊ะบวกกับถ้ามีค่า เอ ที เค ติดมาด้วยก็จะดีนะครับโอเคเราไปทดสอบการใช้งานด่านแรกกันเลยนะครับเท่าที่ผมน้องโดดเด่นในเรื่องของนี้มากนะครับนี่โดดเด่นในเรื่องของมังกรมากนะครับณปัจจุบันนี้ทีมทีมนี้เนี่ยค่อนข้างได้รับความนิยมสูงมากถามว่าทำ rune ยากไหมในมุมมองผมนะถ้าทำให้ผ่านอะไม่ยาก <laughs> แต่ถ้าทำให้เร็วเนี่ยยาก <laughs> นะครับผมอ่ะคือมีสองอย่างนะคือผ่านกับเร็วนะครับผมส่วนตัวทีมนี้ผมใช้เวลาอยู่ rate ประมาณห้าสิบวิ ห้าสิบ ห้าสิบวิถึงประมาณ rate นาทีหนึ่งนะครับผมประมาณนั้นนะครับ เร็วขนาดนั้นอะคือขนาด rune ผมไม่ได้แน่นมากนะยังยังเร็วขนาดนี้เลยนะครับถ้าคนที่แบบ rune แบบใส่เป็นขี้แดมแล้วทำ def ได้เยอะๆเนี่ยคือแบบ god กว่านี้อะบอกตรงนะฮะคือเร็วกว่านี้เยอะมากนะครับผมส่วนตัวผมเองก็แค่นี้ผมพอใจแล้วเร็วไปไม่ไม่ดีครับไหลเพชรแบบไหลชิบหายเลยอะเพชรผมไหลประมาณวันละห้าร้อยถ้าถ้าฟาร์มแบบเต็มเต็มวันจริงๆประมาณห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยอะคือแบบแต่ก่อนมันไม่ถึงขนาดนี้ไงตั้งแต่มีระบบนรกเข้ามาเนี่ย เป็นสิ่งที่ดีนะพูดเล่นเฉยๆเป็นสิ่งที่ดีครับมันทำให้เพชรของผมเนี่ยไหลแบบเร็วมากนะผมมังกรจะได้เป่าแค่ทีเดียวนะครับอันนี้คือ speed ผมไม่ได้เยอะนะครับผมแหมประมาณนี้มังกรจะได้เป่าแค่ทีเดียวแล้วก็มันจะไม่ได้ buff ปีกนะฮะก็คือข้อดีทีมนี้มีเยอะนะครับผมอ่ะเวลาอยู่ที่ประมาณห้าสิบหกวินะครับเร็วนะในมุมมองผมคือเร็วมากมันคุ้มกับค่ากับการที่เราฟาร์มมากเออกับการทำทีมมากแล้วก็เนโคโพลิสนะครับผมเนโคผมใช้เป็นตัวนี้นะครับไปเริ่มกันอันนี้เราจะฉายแค่แวมกับนุเท่านั้นนะครับตัวอื่นผมจะพยายามไม่ค่อยเอามาเกี่ยวเท่าไหร่นะครับผมนี่ ก็ทีมนี้เนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะที่ผมลงมาแล้วก็มันจะช้าหน่อยมันอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีสิบวิประมาณนั้นครับเพราะว่าน้องแวมจะโดนดึงไปนะครับแค่นั้นแหละนะครับอย่างอื่นก็ไม่มีข้อเสียและทีมนี้นะครับผมสาเหตุที่ผมใส่ชิลมาด้วยเพราะว่าเอามาลงอินุเออมาลงในเรื่องของเนโคนะฮะคือกลัวโดนสะท้อน damage อีแวมโดนสะท้อน damage ตายได้นะครับไม่ใส่ชิลอ่ะจริงๆอันนี้คือเคยเคยเจอมาแล้วครับผมแบบตอนที่ทดสอบทีมแรกๆมั้งอินุพวกเนี้ยดึงไปตีเฉยๆนี่แหละแวมเกือบตายครับผม และโดนเนโคดึงอีกเรียบร้อยครับโกยเลยครับผมบอกเลยนี่ ฟึบ แต่ว่าแวมการที่ใส่แวมเป็นใส่ขี้แดมหน่อยก็จะช่วยให้เอ่อเออใส่ให้เป็นสาย damage มันจะช่วยให้ดูดเวลาดูดเลือดทีดูดเลือดมาเต็มหลอดนะครับประมาณนั้นนะครับหลายคนอาจเฮ้ยพี่แวมมันไม่ตีเร่งเกรดในชั้นเนโคครับถูกต้องครับแต่ว่ามันตีเร่งเกรดในชั้นลูกน้องวันนั่นเองนะครับก็เอามาทำจังหวะได้ในบางกรณีอยู่นะครับผมและที่สำคัญคือน้องอินุเนี่ยมันโต้กลับได้แบบทีๆเลยนะค่อนข้างดีมากเลยนะชิป อันนี้คือเมื่อกี้ไม่ติดเกาะแตกถ้ากิดติดเกาะแตกเมื่อกี้ตายไปแล้วนะครับผมนี่จบเร็วนะประมาณนาทีกว่าๆนะครับผมเนี่ยนาทีสิบวิประมาณนั้น นะครับผมเวลาก็ไม่ได้น่าเกลียดนะกับการที่อุ๊ รูแม่งสวยจัดรูนงามมากนะครับผมกูขอ speed สักเม็ดได้ไหมแล้วก็อีกดันหนึ่งครับก็คือในเรื่องของถงพิพากษานะครับผมทีเนี้ยไอ้ตำแหน่งเนี้ยมันต้องเปลี่ยนแวมแล้วนะครับเพราะว่าแวม แวมช้าไปเนี่ยมันทำให้ fail บ่อยนะส่วนตัวมุมมองผมคือแวมมันช้าไปมันทำให้ fail บ่อยมากผมก็เลยยัดแวมเป็น อี เอ็กซ์ นะครับจริงๆไม่ต้อง X ก็ได้นะเป็นแวมอะไรก็ได้ที่เร็วประมาณหนึ่งสักประมาณ แปดสิบ เก้าสิบ ก็น่าจะ work แล้วนะครับผมถ้าแวมมันช้าไปมันทำให้อย่างผมเนี่ยรูอินุผมมันไม่ได้เร็วขนาดนั้นไงมันทำให้โอกาส fail มันมีสูงนะครับผม และที่ต้องใส่ในเรื่องของอ่าจะว่าไงวะที่ต้องใส่ในเรื่องของโฮมูลธาตุไฟมาเพราะว่า rune ของผมของอินุผมมันไม่ได้เป็น rune ที่แบบ คือเวอร์วังอลังการมากดังนั้นต้องมีค่า damage จากพิษเอามาทำด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยน้องจะไม่ค่อยตายนั่นเองนะครับผม เพราะว่าอีชั้นเนี่ยหลายๆคนคงทราบสรรพคุณดีว่ามันถึกประมาณนึงอยู่และที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือถ้าถ้ามีพิษเนี่ยมันจะแบบเป็นตัวที่กระหลงโป้งมากเลยครับคือฆ่าง่ายนั่นเองนะครับผมคือตั้งแต่เอาโฮมูลมาใส่เนี่ยมันจะทำให้ fail น้อยลงอีกในระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมชอบนะทีมนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมฟึบ ชึบ ปึ๊บ แต่ว่าก็มีข้อเสียเยอะนะครับในการทำอินุคือเรื่องอันดับแรกคือใช้เวลานานมากคือข้อเสียของมันไม่มีอะไรเยอะหรอกคือแม่งใช้เวลานานนะครับผมถ้าทำอินุตั้งแค่ awake นะถ้าแบบไม่กดรีอ่าหินรีจี้ awake เลยจะอยู่ที่ประมาณสามอาทิตย์เออคิดสภาพดูสามอาทิตย์คือนานมากนะครับผมแล้วก็เอ่อการหา rune เนี่ยถ้าเป็นผู้เล่นเริ่มต้นที่แบบเพิ่งเริ่มหา rune rune guard เลยเนี่ย ผมไม่อยากคิดสภาพเลยเพราะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ rune guard drop ยากมากนะครับไม่ว่าจะเป็นหินรีหรือหินเสริมก็ตามครับแม่ง drop ยากชิบหายเลยนะครับผมเหมือนกับทางเกมรู้นะว่าเราเอามาทำอะไรนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาส drop ให้ยากซะเชียวเลยนะครับผม ก็ทีมนี้ถือว่าใช้ได้นะช้าสุดอยู่ที่ประมาณนาทีครึ่งนะครับผม ออฟสวยนะประเด็นออฟสวยเลยนะครับมาต่อ แล้วก็อีกดันหนึ่งที่มีบทบาทมากนะณปัจจุบันนี้นะครับผมก็คือนี่ อันนี้จะให้ดูไม่ใช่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  ไอ้ แล้วแป๊บผมอยากรู้ว่าดันนี้มันลงได้ไหมวะอยากรู้จริงนะเนี่ยอันนี้ผมอยากรู้แบบพิเศษเลย ไม่ได้ครับโอ้โหถ้าดันนี้ลงได้เนี่ยผมบอกเลยว่าเพลินแน่ๆนะครับอ่าแล้วก็อีกหลุมหลุมหนึ่งครับคือหลุมมิตินะฮะเท่าที่ผมทราบมานะครับมันลงอันนี้ได้นะ ไอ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 เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะครับผมเห็นฝรั่งคนหนึ่งเอามาลงแบบแม่งเก่งจัดนะครับแต่ว่ามันไม่สามารถใช้ทั้งจะเรียกไงวะมันไม่สามารถใช้ทั้งเอ่อ สามตัวได้อะเออคือโคตรเสียดายเลยนะครับถ้ามันใช้สามตัวได้คือแบบมันจะลากไปตีแบบทีๆเลยนะฮะตัวไหนว่าที่ผมใส่ขี้เหร่แต่ว่านี้ไม่ใช่แวมสามตัวนะคือเอามาปั้นแล้วได้เอามาใช้งานได้นะครับผม แล้วก็ธาตุน้ำสักตัวหนึ่งนะครับผม แป๊บหนึ่งนะผมคิดอยู่ตอนนั้นผมเอาตัวอะไรว่าลง กันคีเกาะแตกแล้วก็เอ่อ มีฮิวแล้วอืมเอาเป็น เป็นแวมก็ได้นะอ่ะแวมไฟก็ได้อืม เอามารีด damage ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับถามว่าดีไหมกับการที่ปั้นอินุน้ำแค่ตัวเดียวเนี่ยดีขนาดไหนก็คือส่วนตัวผมนะมันลงได้สามดันคือแม่ง top แล้วนะมันมีน้อยมากนะที่ monster แค่ทีมเดียวสามารถไปได้สามดันน่ะคือลองคิดสภาพดูแล้วกันคือคุณสัคุณปั้นแค่ แค่ สามสี่ตัวแล้วคุณลงได้สามดันสี่ดันอย่างเงี้ย อืมคิดสภาพดูว่ามันคุ้มขนาดไหนในมุมมองผมคือมันคุ้มมากนะเออแล้วก็ทีมที่ผมใช้ณปัจจุบันทีมเนี้ยเร็วในระดับหนึ่งอยู่นะครับผมเคยเห็นฝรั่งทำมั้งผมก็เลยอยากจะลองทำตามดูปรากฏว่าเฮ้ยเร็วว่ะเร็วแบบเร็วเร็วใช้ได้เลยนะผม ฟึบ ฟึบ นี่เร็วแบบเร็วจริงอ่ะไม่ได้พูดไม่ได้โม้ไม่ได้อะไรนะเร็วแบบเร็วจริงนะผม แบบตอนนั้นนะผมแบบเห็นฝรั่งทำได้แบบแต่แต่ว่ารุนฝรั่งเขาแน่นทีเนี้ยเราลองทำดูปรากฏว่าเอ้ยใช้ได้ว่ะเออเพราะว่าหนูมันเกาะแตกด้วยแล้วมันมี skill โต้กลับบวกกับในเรื่องของ skill ลากเพื่อนไปตีคือแบบเฮ้ยแม่งมึงดีไปไหมพ่อเพื่อนแม่งดีเกินนะครับผมแล้วก็น้องถึกด้วยครับทำให้แบบการตายของน้องเนี่ยเป็นเรื่องที่แบบยากมากนะครับผมนี่ แต่ที่ต้องเอานินน้ำมาเพราะว่านินน้ำเนี่ยเป็นตระกูลตระกูลหนึ่งที่ ทำ damage ได้ดีในในบอสชั้นนี้มากนะครับผมคือฟาด skill สองทีคือแบบเคยเจอครึ่งหลอดนะแบบแม่งแรงเกินนะครับผมเร็วนะแล้วก็ชัวร์มากด้วยทีมนี้น่าจะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าที่ลงมาคือไม่ fail เลยครับเร็วมากแล้วก็ชัวร์มากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูแล้วก็พูดไปพลางๆนะครับผม อันนี้สามารถกด auto ได้นะครับคือเอาตรงๆคือมันไม่ fail เลยอะเท่าที่ผมลองมาคือน้อยมากที่จะ fail ผมลองไปสิบกลุ่ม Energy มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม ใช้ตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ไอ้ดันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าใช้ได้ไหมแต่เดี๋ยวลองดูก่อน อันไหนที่ผมใช้ได้ผมก็จะบอกว่าเออมันใช้ได้นะแล้วก็มันใช้ดีด้วยนะครับผม โอเคตัวถูกต้องต้องตรวจสอบนะว่าถูกตัวไหมนะผม แล้วก็อีตัวนี้ต้องต้องหนักๆหน่อยครับเป็นลิงก็ได้นะแล้วก็เป็น ผมหนักไปทางลิงดีไหมฟินิกก็ได้นะนิกนิงนิงหรือดิกก็ได้นะครับฟินิกก็น่าจะใช้ได้อยู่นะผมรู้สึก แต่นิกผมไม่ได้ใส่รูนี่สิประเด็นอืมลองดูก่อนนะผมขอลองเป็นลิงแล้วกันนะครับเพราะว่าน้องก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ในดันนี้มากนะครับผม ก็ให้ลากเพื่อนไปตีเฮ้ยเมื่อกี้เราเอาดีดอะไรนะดีดน่าจะเป็นดีดลิงนะครับเออดีดนินฟึบ stun ลิงมันมีหน้าที่คือ stun ได้ด้วยนะครับก็ค่อนข้างดีนะครับผมเอามา stun ลูกน้องได้ในจังหวะบางจังหวะที่ค่อนข้างคุ้มนะฮะตีไปปักเดี๋ยวผมขยายจอเต็มก่อนจะให้ได้อรรถรสได้มากขึ้นนั่นเอง นี่ ฟึบ ฟึบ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 จริงๆผมอยากให้ดันพวกนี้มันสามารถเอาเขาเรียกว่าเอา monster ซ้ำลงได้นะถ้าเอา monster ซ้ำลงได้เนี่ยจะดีมากนะเพราะว่าการเอา monster ซ้ำลงได้เนี่ยเราสามารถ คือถ้าคือเราสามารถใช้แบบตัวตัวนั้นได้เลยอะแล้วแบบธาตุธาตุนั้นอะมันทำให้แบบบาง combo มันดูเสถียรกว่าไงเออการแต่ว่าการใช้ monster ที่แบบไม่ซ้ำกันก็มีข้อดีในการเสถียรของเกมเหมือนกันนะคือใช้ซ้ำไปบางทีก็อาจจะทำให้เกมมันส่งผลระยะยาวได้นะครับผมอืมทางผู้พัฒนาก็ค่อนข้างมองเกมดีมากนะอืมที่ผมชอบเกม Summoner War ก็เพราะแบบนี้แหละนะฮะฟึบ ส่วนอีลิงเนี่ยคือแบบ rune ผมจะ full หน่อยแล้วก็ skill จะเต็มนะครับ มาอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันลงได้แค่ไหนนะแต่อันนี้ผมขอลองนะครับ ซึบ ชึบ โอเค ฟึบ ขวนเกาะแตกครับบึ้มลิน stun นะฮะตึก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  เรียบร้อย บอกเลย เรียบร้อยแน่ๆนะฮะ ตืบ ฟืบ ผมชอบนินมาก ผมจริงๆผมกล้ารับประกันว่านินนะคือแบบเป็นตัวที่แบบ เล่นดีอ่ะ คือมันเล่นแล้วแบบค่อนข้างเก่งอ่ะ เออ ปึ๊บ ตีโคตรแรง ชอบมาก ผมชอบการตีของลิงน้ำ มือ อันนี้คือธาตุน้ำฟึบอาจจะโดนแรงหน่อยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าด้วย def ด้วยนินน้ำเนี่ย skill ติดตัวมันดีมาก คือ skill ติดตัวของนินน้ำคือจะเป็นการลดคีลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความต้านทานอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือโคตรโกงอ่ะ ใช้คำว่าโกงได้เลยอ่ะ ตึ๊ดๆๆๆนินน้ำเป็นตัวที่เก่งอ่ะ รู้แค่นั้นจริงๆ นี่เห็นไหม น้องขนาดน้องโดนตีแบบหนักจริงจริงๆอ่ะ คือน้องไม่ตายในชุดเดียวคือแบบเทพเกินนะครับผม เนี่ย เรียบร้อยครับผม เรียบร้อยฮะ อย่างไวครับผมนาที เออ ไวตรงไหนวะ <laughs> หนึ่งนาทีอ่ะ เกือบสองนาทีก็ถือว่าค่อนข้างที่จะช้าอยู่นะครับ ใน ในระดับหนึ่งนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมขอกด cancel ไปก่อนนะครับ จึ๊บ ให้สิ้นสุดไปเลย ถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายครับ แต่ก็ต้องทำนะครับผม จริงๆสามารถเอาหนีกน้ำมาได้นะ แต่ว่าอาจจะ อาจจะช้ากว่านิน นินน้ำนิดหน่อย เพราะว่าหนีกน้ำผมไม่มีรูนนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ โอเค ก็สำหรับในเรื่องของการปั้นอินูน้ำเนี่ย คุ้มไหมกับงานที่น้องจะปั้นก็คลิปนี้ประกอบแล้วนะครับ คิดว่าทุกคนจะลองตัดสินใจดูนะนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองเล่น arena ดูไหม แล้วก็อ่า อ่า guild war ดูนะครับ ว่าให้น้อง น้องตี guild war ดูน่าจะมันนะครับผม ผมขอธาตุไฟหมด หมดเลยได้ไหม ธาตุไฟหรือธาตุน้ำหมดเลยก็ได้ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ละ อืม น้องแพ้ธาตุลมมาก เป็นตัวที่แบบตีฉลับกับธาตุลมได้แบบสุดจัดนะผม คือแบบฉลับทีๆเลยนะครับ ไม่ค่อยชอบเลยจริงๆ ถ้าเจอธาตุลมมาเนี่ยน้องแบบงอแง อ่า ห้าธาตุครบอยู่นะครับผม มันลงซ้ำได้ เอ้ย ลงซ้ำได้นะผม เราก็เอาแวมไปเร่งได้นะครับผม มา ลองใช้แวมเร่ง เอามาตีอารีนาก็ถือว่ามันนะ เพราะว่าแค่ แต่ว่าทีมนี้ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันจะเร็วแค่ไหน จึ๊บจึ๊บจึ๊บดูดบัฟไหม ซึบเรียบร้อยครับ แวมไม่ได้เร่งฮะ แต่ว่าผมจะลองดูว่า โอ้โห เดินเกาะแตกไปจังหวะนี้ เรียบร้อยครับ สตัน อื้อหือ น้องคงไม่เหมาะกับการ น้องคงไม่เหมาะกับ ไม่เหมาะกับ อ่า ไอทีมนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวลองดูอีกทีนึงก่อน เมื่อกี้ผมหยิบแวมมาจริงๆ ไม่ควรหยิบ เพราะว่าน้องช้า ต้องเป็นแวมอีกตัวหนึ่ง แวม speed อีกตัวหนึ่งนะครับผม น่าจะพอได้อยู่นะ เพราะว่าแวม speed ตัวนี้ผมค่อนข้างไวอยู่ น่าจะไวกว่าอีฟีแสงหรือเปล่าวะ เพราะว่าอีฟีแสงส่วนมากเขาใส่เป็น speed damage นะครับ น่าจะช้าๆนะ โอเค ไวกว่าจริงด้วยครับ อย่าโต อีเหี้ยตี stun กูถามจริง โอเคครับ ยัดไปเลยครับผม เรียบร้อยครับ ยัดไปเลยครับผม แหวนแม่ง โอ้โห แหวนแม่ง อะไรครับเนี่ย นอนหลับเฉยเลย โต้ก่อน ใจเย็นเพื่อน แวมขอเอ็กนะ โอ้โห โดด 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 เรียบร้อยนู้น ไปตัวหนึ่ง เฮ้ย แต่ว่าโต้กลับได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ใช้ได้อยู่ ดึง ดึงเพื่อนไปตี โอ้โห แรงจัด อีแวมนี่ก็นอนจังเลย ขนาดตีแบบเสมอท่าได้เนี่ย เออ ชนะท่าได้ยังจะนอนอยู่ บับว่าโอเค แรงแรงไปนะมึงอีฟิตเฮ้ยได้นะผมว่าโอเคเลยนะครับผมใช้ได้ใช้ได้เมื่อกี้ถ้าแวมไม่นอนเนี่ยผมน่าจะเพลินกว่านี้นะฮะเอ้ยเดี๋ยวลองไต่ดูต่อไหมเออสนุกดีว่ะ หนึ่ง รีมาโอเค ผมว่า สนุกดีนะผมชอบผมชอบ ลองดูดิคือผมเกลียดแวมอ่ะผมเกลียดแวมเมื่อกี้มัน stun อะมันทำให้ดูไม่สุดว่ะจริง มาเดี๋ยวผมตีตัวนี้ก่อนให้มันชี้ไปเลยครับอย่า stun พอเออดูดึงเพื่อนไปตีด้วยครับ ซึบโอเค ทำไมมันดึงแค่มันดึงแค่สองตัววะผมไม่เข้าใจดึงสามแล้ว แล้วก็น้องจะโต้ครับฟึบเรียบร้อยโต้เองตายเองทำไมมันดึงสองวะตัวนี้มันดึงสองวะ ไม่หนุกเลยถ้าดึงสองเนี่ยไม่สนุกเลยแสดงว่า def ใน อาร์ ที เอ จะเป็นอีกขั้นหนึ่งหรือเปล่าวะ เออ def อาร์ ที เอ มันไม่รวมกิลนี่หว่าใช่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  def ในเรื่องของ อาร์ ที เอ จะไม่รวมกิลแสดงว่าเราต้องทำในเรื่องของ def ให้มันเยอะขึ้นกว่านี้นะครับถ้าจะมาเล่น อาร์ ที เอ แล้วตีสามตัวนะแสดงว่า def ต้องเยอะประมาณนึงอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าใน buff ของ อาร์ ที เอ เนี่ยมี buff กิลเข้าไปเกี่ยวด้วยหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าในดันอ่ะมันมี buff กิล สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มาเกี่ยวด้วย นะครับ อ่าไม่มีจริงด้วยอ่ะใช่ละอย่างที่ผมคำนวณถูกแสดงว่าถ้าเล่นใน อาร์ ที เอ เออถ้าเล่นใน Arena หรือ อาร์ ที เอ เนี่ย speed อ่า def จะอยู่ที่ประมาณนะประมาณอ่า สองพันสี่ร้อย นะครับผมอันนี้ที่ผมประมาณไว้นะฮะเฮ้ยใช้ได้นะอย่างผมไม่มี สองพันสี่ร้อย แค่ตัวเดียวนะครับมีแค่ตัวเดียวที่ไม่ถึง สองพันสี่ร้อย นั่นเองนะจ๊ะ บับ ใส่นิเมะด้วยเฮ้ย แวม อี เอ็กซ์ มาแล้วครับสุดยอด เฟบ ก็ประมาณนี้นะครับโอ้โหน่าเล่นนะผมว่าค่อนข้างคุ้มเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ Guild War อีกทีหนึ่งนะว่า Guild War มันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Guild War เอ้ยอนุบิดมันง่ายไปว่ะมันมีทีมไหนที่มันยากๆไหม ยากๆแบบประมาณว่าเอ้ยกูเข้าได้แล้วไม่ใช่แบบยากเกินนะผม อ่า แป๊บหนึ่งนะ คิดอยู่เนี่ยอันนี้คือนั่งคิดเอ้ยทีมนี้น่าจะได้นะครับแต่ว่าต้อง มันใช้สองตัวเฮ้ยมันใช้ monster ชนิดเดียวกันไม่ได้ เสียดายจังเลยนะครับผมถ้าปั้นใน Guild War ส่วนตัวผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ถ้ามาลงปั้นในลง Guild War จริงเพราะว่าน้องใช้ได้แค่ตัวเดียวแล้วก็น้องดึง monster ได้สามตัวใช่ป่ะ ผมขอคำนวณดูก่อน ตัวที่จะประสานน้องได้ก็จะเป็น แป๊บนะ ผมขอหาบ้านง่ายๆเข้าก่อนได้ไหมทีนี้น่าจะติด speed เลยแหละรู้สึก บ้านง่ายๆเหรอบ้านง่ายๆขอบ้านง่ายๆแต่แบบไม่ง่ายจะไม่ง่ายเกินไปอะ ทีมนี้น่าจะยากอยู่ อีแพนด้าแลกเลือดได้ไงมันเลยจะลำบากนิดๆนะครับผม แต่ละบ้านนี่แหมขอบ้านง่ายๆหน่อยก็ไม่ได้ ออร่ามาเต็มบอกตรง เฮ้ย เอาที่นายสบายใจเพื่อน เฮ้ย กูอยากเขาเฮี้ยนง่ายๆดิงึดคัก บ่นไปงั้นแหละนะครับผม โอเค มีฟีดน้ำไอ้บ้านนี้น่าจะพอได้อยู่นะ บ้านบนนี่น่าจะพอไหวนะครับผมหรือเปล่าวะ ตัวแรกเราต้องเอาตัวนี้ไป นี่ตัวนี้แวมแล้วก็นุไฟไปเพื่อที่จะดึงไปตีได้ด้วยนะครับผม แล้วก็บ้านล่างเนี่ยหืมคิดหนักอยู่เหมือนกันนะ เฟลิคิง อันนี้น่าจะพอไหวนะครับไป คิดว่าน่าจะพอไหวแต่บ้านบนนี่คือต้อง save มากๆคือต้อง save ชีวิตตัวเองอะเพราะว่าเราไม่มีหิวนะครับผม มาโอ้โหเร็วเกิน X X หลุดหน่อย X หลุดหน่อย เอ เค แม่งโคตรไว ไวจริงเดี๋ยวแวมผมหยิบถูกตัวป่ะวะโอ้โหหยิบแวมผิดตัวแม่งก็ว่าอยู่ เออออกเกมใหม่มันมันจะเสียดาบปะเนี่ย โอ้โห เหงื่อตกเลยเนี่ยข้อดีข้อเสียของการที่ผมเอาแวมออกมาข้างนอกตัวเดียว <laughs> น้ำตาจะไหลจริงจังเลยนะเนี่ยอี เอามาผิดตัว โอ้โหแม่ง เรียบร้อยครับ โกยครับผมรออะไรล่ะ โอ้โหแม่งแพ้หยิบแวมผิด เออกูจีเศร้า คือผมในในรอบนี้ผมตั้งเป้าไว้ว่าผมจะต้องห้ามแพ้ในกิวไงโอ้โห วันแรกกูก็แตกแล้วน้ำตาจะไหลแล้วผม จริงๆถามว่ามันน่าเล่นไหมกับการที่เราเอามาตั้งเอามาสู้ในกิววอลนะครับผมก็ เป็นทางเลือกคุณได้แล้วนะครับจริงๆมันก็ก็น่าเล่นแหละนะครับถ้ารูเราถึงประมาณนึงครับแต่ว่าส่วนตัวไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในกิววอลนะครับจะเป็นในโดดเด่นที่ค่า speed แล้วก็ค่าต่างๆซึ่งอีนุนะมันมันทำยากอ่ะมันไม่ค่อยคุ้มกันนะครับผม เมื่อไหร่จะเกาะแตกให้กูเนี่ย โอ้โห ดี เค ตีที โอ้โห ดี เค ตีทีครึ่งหลอดเออเกือบมิดหลอดน่ะแรงมากอ่ะ โอ้โห ดี เค แม่งโคตรแรงแรงจริง เรียบร้อยครับ ไฟสู้ไม่ได้แน่ๆอย่าอย่าทะลุแรงโคตร เรียบร้อยเรียบร้อย อะไรครับเนี่ย